สำหรับใครที่ใช้จักรยานไฟฟ้ามาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ เริ่มรู้สึกว่าไม่ค่อยแรงแล้วนะครับ อยากได้ความแรงเพิ่มขึ้นอีก วันนี้ผมมีกล่องในราคาประหยัดมาแนะนำนะครับ เป็นกล่อง แปดร้อย วัตต์ ใช้ได้ทั้งไฟ สี่สิบแปด โวลต์และ หกสิบ โวลต์นะครับ กล่องตัวนี้ราคาแค่ หกร้อย กว่าบาทเท่านั้นนะครับ และในวันนี้ผมจะทดลองให้ดูทั้งแบตตะกั่ว สี่สิบแปด โวลต์ที่ติดมากับรถนะครับ และแบตลิเธียม สี่สิบแปด โวลต์รวมทั้งแบตตะกั่ว หกสิบ โวลต์และแบตลิเธียม หกสิบ โวลต์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าแบตแต่ละขนาดแต่ละแรงดันกับกล่องตัวนี้จะทำอัตราเร่งออกมาได้ดีขนาดไหนนะครับ ไปดูครับ มาดูรายละเอียดของกล่องกันนะครับ รองรับไฟตั้งแต่ สี่สิบแปด โวลต์ถึง หกสิบ โวลต์นะครับ ขนาด แปดร้อย วัตต์นะครับ ใช้ไฟต่ำสุด สี่สิบ โวลต์ อันนี้น่าจะเป็นกระแสไฟสูงสุดได้ สามสิบ แอมป์นะครับ ถ้ากล่องดำจะ สามสิบห้า แอมป์ กล่องแดงจะ สี่สิบ แอมป์นะครับ คราวนี้เรามาดูขนาดกันนะครับ อันนี้เป็นกล่อง แปดร้อย วัตต์ตัวใหม่นะครับอันนี้เป็นกล่อง หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ตัวเดิมนะครับ ก็ขนาดก็แตกต่างกันอยู่นะครับ กล่อง หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์จะหนักกว่านะครับ แล้วก็ยาวกว่า แต่ว่าความกว้างของกล่อง แปดร้อย วัตต์จะกว้างมากกว่านะครับ น้ำหนักสูสีกันครับ อันนี้เป็นกล่องที่ติดมากับรถนะครับ ขนาด สามร้อยห้าสิบ วัตต์ ถ้าเทียบกันแล้วก็แตกต่างกันอยู่เกือบเท่าตัวเลยนะครับ น้ำหนักก็ต่างกันพอสมควรเลยครับ โอเค เราไปดูเรื่องสายไฟกันนะครับเริ่มจากสายไฟของแบตเตอรี่นะครับ จะต้องเข้ามาที่ สอง เส้นนี้นะครับ จะเป็นเส้นสีแดงใหญ่และดำใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีเส้นติดกันนะครับ จะเป็นแดงเล็กก็จะเป็นสวิตช์นะครับ สายสวิตช์ที่จะต้องต่อนะครับ เพื่อให้กล่องทำงานครับ สามเส้นนี้ก็จะเป็นสายมอเตอร์นะครับ ต่อมาก็จะเป็น Hall sensor ครับ สังเกตง่ายๆก็จะมี ห้า เส้นนะครับ แล้วก็จะมีดำแดงอยู่ซ้ายและขวานะครับ อันนี้คิดว่าไม่น่าใช้นะครับพวกสองเส้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกถอยหลังหรือ cruise control นะครับ เราไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วครับ ส่วนปลั๊กแดงๆนี่ก็เป็นรีโมทกันขโมยนะครับ สีชมพูนะครับ มีสามเส้น ชมพูดำเหลือง ส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นสีชมพูก็จะเป็นเกียร์นะครับ สายคันเร่งก็จะเป็นสีดำแดงเทานะครับ บางกล่องก็จะเป็นแดงเขียวเทา ให้สังเกตง่ายๆนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นแดงด้านหนึ่งแล้วก็ดำด้านหนึ่งนะครับ ส่วนตรงกลางจะเป็นสีเขียวบ้าง จะเป็นสีเทาบ้างนะครับหรืออาจจะเป็นสีอื่นก็ได้นะครับ เส้นนี้น่าจะเป็นสายสัญญาณความเร็วนะครับ คิดว่าน่าจะใช่นะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าลองแปลจากภาษาจีนก็แปลออกมาเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็จะมีอีกเส้นหนึ่งครับ ก็เป็นเส้นสีน้ำตาลขาวเหมือนกันนะครับ ไม่แน่ใจว่าสองเส้นนี้เส้นไหนจะเป็นเส้นสัญญาณความเร็วนะครับ สีม่วงส่วนใหญ่ก็จะเป็นเบรกนะครับ หรือว่า low brake นะครับ เป็นไฟลบครับ นอกนั้นก็อันนี้น่าจะเป็นสาย learning นะครับ ที่เสียบให้สลับมอเตอร์เดินหน้าถอยหลังครับ หลักๆก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองต่อเลยนะครับสำหรับคันนี้ก็จะเป็นแบตตะกั่ว สี่ ลูก สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ผมก็จะทำปลั๊กขึ้นมาใหม่เป็นแบบนี้นะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการต่อกล่องกับกล่องตัวอื่นด้วยนะครับ แล้วผมก็ทำสายแปลงสำหรับกล่องตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็จะมีสายสองเส้นเล็กๆ อันนี้ไว้พ่วงกับรูชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ไว้สำหรับชาร์จแบตครับ เป็นแบบนี้นะครับ ที่ปลายสายนะครับก็จะวิ่งเข้ามาที่กล่องนะครับสายเส้นแดงใหญ่และดำใหญ่โดยผมจะยึดน็อตที่หางปลาแบบนี้นะครับ ตรงปลายสายเส้นนี้ก็จะเป็นแหวนนะครับเป็นแหวนเหมือนกันนะครับเราก็ยึดด้วยน็อตตัวผู้และตัวเมียนะครับอันนี้สายแยกออกมานะครับพ่วงเพิ่มขึ้นมาครับ แล้วเราก็จะนำปลั๊กตัวนี้ไปเสียบกับปลั๊กที่มาจากแบตเตอรี่นะครับ ส่วนสายมอเตอร์ของกล่องก็จะเป็นแบบหางปลาแหวนแบบนี้ครับแต่ว่าสายมอเตอร์ที่มาจากรถก็จะเป็นปลั๊กหางปลาแบบนี้นะครับเป็นคนละแบบกันเดี๋ยวผมจะตัดหางปลาแหวนออกนะครับแล้วก็ใส่ปลั๊กตัวเมียแบบนี้เข้าไปนะครับ ตัดออกเลยนะครับ แล้วก็ใช้คีมย้ำหางปลานะครับ ต้องเช็คอย่าให้หลวมเด็ดขาดครับ โอเคเรียบร้อยครับเราก็เสียบให้ตรงสีนะครับ ต่อไปก็เป็นสายฮอลเซนเซอร์ที่มากับรถเราก็เสียบเข้ากับกล่องครับ สายฮอก็จะมีห้าสายแบบนี้นะครับ มีแดงดำน้ำเงินเขียวเหลืองครับต่อไปก็จากกล่องก็จะเป็นสายชมพูดำเหลืองขอบเขียวนะครับอันนี้จะเป็นสายเกียร์ครับเราก็นำสายเกียร์ที่มากับรถนะครับก็จะมีสี ส้มแดงน้ำตาลนะครับ เสียบเข้าไปได้เลยครับ สายคันเร่งของกล่องก็จะมีแดงเทาดำนะครับอันนี้ออกจะเหมือนม่วงอ่อนๆนิดๆนะครับคล้ายๆกับสีเทาครับเราก็นำสายคันเร่งของคันนี้มาเสียบได้เลยครับ นี่ก็เป็นสายรีโมทนะครับใครมีก็เสียบไปเลยครับแต่ว่าผมจะยังไม่ใช้นะครับอันนี้ก็เป็นสายสวิตช์ สายสวิตช์อันนี้ก็จะต้องแปลงด้วยครับผมก็จะตัดออกเลยนะครับ โอเค อันนี้เป็นของตัวรถนะครับผมจะเขียนเอาไว้เลยครับ ก็จะเหลือสายโลเบรกกับสายสัญญาณความเร็วนะครับอันนี้เดี๋ยวเอาไว้ลองที่หลังนะครับเดี๋ยวผมจะลองทดสอบกล่องดูก่อนนะครับว่าทำงานหรือเปล่าครับ ก็เดี๋ยวมาจัดการกับสายของแบตเตอรี่ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะต้องพันเทปเพราะถ้าชนกันก็ช็อตทันทีเลยนะครับ อันนี้ก็จะพันไว้แบบง่ายๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องถอดกล่องถอดเข้าถอดออกครับ แล้วผมก็จะนำสายสองเส้นนี้นะครับไปเสียบกับรูชาร์จแบตเตอรี่ครับอันนี้ที่มากับรถนะครับ เพราะว่าการต่อแบตเตอรี่กับกล่องควบคุมนะครับจะต้องมีสายอีกคู่หนึ่งนะครับที่จะวิ่งเข้าไปที่รูชาร์จเสมอนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ อีกด้านหนึ่งวิ่งไปกล่องนะครับ อีกคู่หนึ่งวิ่งไปรูชาร์จแบตเตอรี่ของรถจักรยานไฟฟ้านะครับ ปุ๊บ เปิดสวิตช์ดูครับ ลองบิดคันเร่งนะครับ โอเคครับกล่องใช้งานได้แล้วนะครับมอเตอร์หมุนแล้ว ตอนนี้รู้เลยครับว่ามอเตอร์ทำงานไม่สมบูรณ์นะครับ เหมือนกับว่ายังจูนกับกล่องไม่ได้องศานะครับ เดี๋ยวเราจะลองจ้ำสายตัวนี้นะครับ ที่เป็นสายสลับเดินหน้าและถอยหลังดูนะครับ เสียบเข้าไปเลยครับ ตอนนี้มอเตอร์กำลังหมุนถอยหลังนะครับ คราวนี้เราก็ดึงสายออกอีกครั้งหนึ่งนะครับ มอเตอร์ก็จะหยุดหมุน แล้วเราก็เสียบเข้าไปอีกครั้งหนึ่งครับ ตอนนี้ก็หมุนเดินหน้านะครับ อ่า รู้สึกว่าจะหมุนราบเรียบขึ้นกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวเราปล่อยไว้สักพักนะครับ สักนาทีหนึ่งครับ โอเค ตอนนี้ประมาณเกือบนาทีนะครับ เราก็ดึงปลั๊กออกได้เลยครับ คราวนี้จะมาลองบิดคันเร่งนะครับ โอเคครับ ใช้ได้ครับ ไม่ดังคืดคาดเหมือนเมื่อสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมลองปรับเป็นเกียร์หนึ่งนะครับ อ๋อ ตอนนี้เกียร์หนึ่งแรงกว่าเกียร์สามแสดงว่าสายเกียร์สลับกันอยู่นะครับ คือตอนนี้สายเกียร์สลับกันอยู่ระหว่างเกียร์หนึ่งและเกียร์สามนะครับ ถ้าจะสลับเป็นปกติก็สลับได้เลยนะครับ แต่ว่าผมจะไม่สลับนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวไปใส่กล่องตัวอื่นก็จะต้องมาสลับกลับมาอีกครับ ผมก็จะเอาไว้อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็จะใช้เกียร์สูงสุดก็เป็นเกียร์หนึ่งนะครับ โอเค ต่อไปก็สายที่เหลือนะครับ อันนี้สายที่มาจากรถเป็นสายสัญญาณความเร็วครับ อันนี้ที่มากับกล่องเป็นสีเขียวนะครับ จะลองต่อดูครับ ลองบิดดูนะครับ โอเค ตัวเลขขึ้นแล้วครับ ตอนนี้อยู่ที่เกียร์สามนะครับ ผมจะลองบิดสุดได้ถึงสามสิบเจ็ดเลยครับ โอเค กลับมาที่กล่องนะครับ ก็จะเหลือสายที่ยังไม่ต่อแค่เส้นเดียวนั่นก็คือสาย low brake นะครับ เส้นสีม่วง อันนี้มาจากรถนะครับ ส่วน low brake ที่มาจากกล่องก็จะเป็นเส้นนี้ครับ แต่ว่าปลั๊กที่เขาให้มาเสียบด้วยกันไม่ได้ครับ จะต้องแปลงครับ ตัดเลยครับ เดี๋ยวก่อนที่ผมจะเสียบนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าการที่ low brake ไม่ทำงาน มันจะเป็นยังไงนะครับดูที่ล้อนะครับ ผมจะบิดไปเบรกไปนะครับ อันนี้คือการไม่มี low brake ผมจะกำเบรกครึ่งหนึ่งครับ นะครับ มันก็จะเบรกไม่สนิทนะครับ อันนี้กำเบรกครึ่งหนึ่งแล้วก็เร่งไปด้วยนะครับ มันก็จะออกแนวฝืดๆแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ สมมุติว่าผมปล่อยเบรกนะครับ โดยที่คันเร่งยังอยู่เท่าเดิม ก็จะเร็วขึ้นครับ กำเบรก มันก็จะเบรกแบบฝืดๆไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือการที่เราไม่ได้ต่อ low brake ครับ โอเค ตอนนี้เปลี่ยนปลั๊กเรียบร้อยแล้วครับ จะต่อ low brake เข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ล้อนะครับ ว่าจะทำงานดีกว่าเดิมไหมครับ บิดคันเร่งอยู่นะครับ เล็กน้อยครับ กดเบรกครึ่งหนึ่งนะครับ สรุปสายสีม่วงที่มากับกล่องก็ไม่ใช่สาย low brake นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองอ่าลองแชทถามเขาดูใหม่นะครับ คือหลังจากที่แชทถามคนขายนะครับ เขาบอกว่าเส้นสีน้ำเงินนะครับ น้ำเงิน น้ำเงินขาวเหรอครับ ส่งรูปมาให้ดูนะครับ เป็นรูปน้ำเงินขาว ผมว่าน่าจะเส้นนี้ครับ ไม่มีสีน้ำเงินเลยครับ จากในแชทที่เขาส่งมาให้นะครับ เป็นสีน้ำเงินดำ น้ำเงินดำ ไม่มีนะครับ ต้องไล่เอาเองแล้วครับ ปุ่มสาม speed เอ๊ะ ไปกันใหญ่แล้วครับ ไม่รู้เกี่ยวอะไรกับปุ่มสาม speed เหลืออีกเส้นหนึ่งนะครับ เส้นสุดท้ายแล้ว รถราง รถราง รถรางคืออะไร รถราง คืออะไร รถราง เบรกไฟฟ้าต่ำ โอเคครับ เมื่อกี้บอกว่ารถรางตอนที่กลับหัวนะครับ พอกลับด้านมากลายเป็นเบรกไฟฟ้าต่ำ โอเคเจอแล้วครับ ถ้าผมเสียบเส้นสีม่วงนะครับ มันก็จะตรงกับเส้นสีเหลือง ของกล่องนะครับ ลองดูครับ น่าจะใช่นะ ไปดูที่ล้อกันครับ บิดคันเร่งไว้ครึ่งหนึ่งนะครับ ลองเบรก โอเค หยุดทันทีนะครับ กำเบรกแค่ครึ่งเดียวครับ หยุดทันที โอเค ใช้งานได้นะครับ สรุปเจ้ากล่องตัวนี้สาย low brake ก็คือสายเส้นสีเหลือง เหลืองแถบขาวนะครับ แล้วก็ดำครับ เส้นนี้นะครับ คือสาย low brake นะครับ โอเค ตอนนี้ก็พร้อมที่เราจะไปทดสอบกันเลยนะครับ ว่าจะแรงขึ้นแค่ไหนครับ
ตอนนี้ก็อยู่กับแบตตะกั่ว สี่สิบแปด โวลต์ที่ติดมากับรถนะครับ อัตราเร่งก็ ดีขึ้นครับ ออกตัวดีขึ้น นะครับ บิดพุ่งเลย พุ่งดีครับ พุ่งดี พุ่งดี เผลอๆจะพุ่งดีกว่ากล่องดำด้วยนะครับ ถ้าเทียบกับแบต แบตตะกั่วนะครับ ที่ติดมากับรถ ถ้าเทียบกับ สี่สิบแปด โวลต์ลิเธียมกับกล่อง จี เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ อี ผมว่า พุ่งดีพอๆกันเลยครับ ไม่แพ้กันเลย นะครับ บิดเป็นมานะครับ ดูในกล้องเหมือนอาจจะไม่เร็ว ไม่แรง แต่ลองบิดจริงนี่พุ่งเลยนะครับ พุ่งพุ่งไม่เหมือนแบตตะกั่ว พุ่งเป็นแบตลิเธียมเลย ท่าทางจะเอาเรื่องครับกล่องตัวนี้ ผมว่าใช้ได้เลยนะ เดี๋ยวไปดูที่ความเร็วปลายกันครับ ไปครับ ทดสอบระยะสั้นดูนะครับโอ้แป๊บเดียว สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก โว้ว โอ้ย สามหก สามเจ็ด โอ้โห สุดยอดครับ เมื่อกี้มี สามเจ็ด ตอนนี้ สามเจ็ด ครับ ปกติเส้นนี้เป็นเส้นสั้นๆนะครับ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยจะถึง สามสิบ นะครับ รอบมาไวมาก โอ้ย เหลือเชื่อครับ ตอนนี้เกินคาดแล้วนะครับ สามเจ็ด เลยเหรอ สามเจ็ด แรงกว่ากล่องดำไปแล้วนะครับ กล่องดำกับแบตตะกั่ว สี่สิบแปด โวลต์อยู่ที่ สามสิบห้า สุดครับ อันนี้กล่อง แปดร้อย วัตต์ ราคา หกร้อย นะครับ หกร้อย กว่าบาท ได้แรงขนาดนี้ หรืออาจจะแรงกว่านี้ เดี๋ยวทางข้างหน้านะครับ อัดยาวๆเลยครับ โอ้ยลมต้านครับ ไม่ขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ลมต้านพอสมควร ตอนที่ผมซื้อผมยัง ไม่มั่นใจนะครับ หกร้อยกว่าบาท มันจะ มันจะดีกว่าเดิมหรือเปล่า กลัวจะดีกว่าเดิมนิดเดียวนะครับ ตอนนี้ เลยไปสามเจ็ดแล้วครับ โอเคครับ ข้างหน้าครับ โล่งๆ อัดยาวๆนะครับ ตอนนี้บิดสุดแล้วนะครับ สามห้า สามหก มาไวมาก สามหก สามหกค้างๆนะครับ ในราคากล่องหลักร้อย ส่วนใหญ่ ไม่มีนะครับ มอเตอร์เดิมๆ ไม่มีได้ขนาดนี้นะครับ สามห้า สามหก สุดแล้วครับ น่าจะสุดอยู่แค่นี้ สามหก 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 เดี๋ยวเรามาลองสะพาน ชันๆสั้นๆนะครับ แบตตะกั่ว สี่สิบแปด โวลต์ มอเตอร์เดิมนะครับ กับกล่อง แปดร้อย วัตต์ ผมจะไม่ตั้งหลักไกลนะครับ เอาแบบยากๆเลย เอาแบบใกล้ๆนะครับ ใกล้สุดๆแล้ว ถ้าเป็นสเปคที่มากับรถนะครับ ขึ้นไม่ถึงครับ ส่วนใหญ่ขึ้นไม่ถึง ถ้าระยะนี้นะครับ ลองดูนะครับ เหลือๆ เหลือๆเลยครับ เทสทีเดียวพอ ขึ้นแบบสบายครับ แรงบิดดีขึ้นผมให้ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองสะพานสีแดงดีกว่าครับ ที่ ชันๆสูงๆเลย อันนั้นถ้าขึ้นได้นะครับ สุดแล้วกล่องตัวนี้ เดี๋ยวไปดูสะพานข้างหน้านะครับ สะพานสีแดง ยังไม่มีกล่องตัวไหนขึ้นได้นะครับสำหรับแบตตะกั่วที่ติดมากับรถ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ เราไปลองกับกล่องตัวนี้ดูครับ จะขึ้นได้ไหม ผมว่า ก้ำกึ่งครับ แต่ไม่น่าจะขึ้นถึงนะ น่าจะเกือบๆนะครับ ไปแบบช้าๆนะครับ เราค่อยเร่งขึ้นไปครับ เร่งขึ้น อย่าบอกนะว่าถึง ว้า ถึง แบตตะกั่วนะครับ สี่สิบแปด โวลต์ถึง ตัวนี้เป็นกล่องตัวแรกเลยนะครับ ที่ขึ้นมาถึงได้ โดยไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเป็นลิเธียมนะครับ แล้วก็แค่ สี่สิบแปด โวลต์ด้วย คือเป็นกล่องตัวแรกที่ไม่มีกล่องตัวไหนทำได้นะครับ ก็จะมีแต่กล่อง จี เจ็ด สองหนึ่งสามศูนย์ อี ที่ขึ้นมาได้กับแบต สี่สิบแปด โวลต์ แต่ว่าเป็นลิเธียม แต่อันนี้ไม่ใช่ลิเธียมนะครับ ถ้าเป็นตะกั่วกับ จี เจ็ด สองหนึ่งสามศูนย์ อี นี่ไม่มีทางขึ้นได้เลย หรือเป็นกล่อง สามร้อยห้าสิบ วัตต์ที่ติดมากับรถนะครับ ก็ได้แค่สักเมตรเดียว ตอนนี้มันถึงเลย สุดครับ กล่องตัวนี้สุดจริงๆครับ ราคา หกร้อยกว่าบาท แล้วก็ถ้าเป็นกล่องดำมันขึ้นไม่ถึงนะครับ รู้สึกจะเกือบๆถึงแต่ไม่ถึง อยู่ประมาณค่อนๆสะพานนะครับ ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้กล่องตัวนี้เหนือกว่ากล่องดำแล้วนะครับ ราคาถูกกว่าด้วย ผมว่าเดี๋ยวกล่องตัวนี้อีกไม่นานขึ้นราคาครับ แล้วก็ขาดตลาด แต่ว่าในคลิปนี้จะไม่ได้ทดสอบระยะทางนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนสงสัยว่าแล้วมันวิ่งได้ไกลไหมนะครับ เพราะว่าผมเคยทดสอบกล่องหลายๆตัว ไม่ว่าจะเป็นกล่องดำกล่อง หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์กับแบตตัวนี้นะครับ ระยะทางก็ไม่ได้แตกต่างกันมาก กล่องแรงขึ้น ระยะทางสมมุติว่าจากกล่อง สามร้อยห้าสิบ วัตต์ที่ติดมากับรถ วิ่งได้ สามสิบสอง โลนะครับ ถ้าเป็นกล่องที่ผมนำมาแต่งนำมาเพิ่มเข้าไปก็จะได้ประมาณ สามสิบ โลนะครับ กล่อง หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์บางตัวที่แรงต้นดีขึ้นเยอะ ก็ยังวิ่งได้ สามสิบห้า โลด้วยซ้ำครับ ดังนั้นผมว่ากล่องตัวนี้ระยะทางไม่น่าจะแตกต่างกับกล่องตัวอื่นๆนะครับ แต่ถ้าถามว่ากินกว่าไหมกินกว่าแน่นอน ในเมื่อมันแรงกว่าเราบิดมากกว่า โอกาสที่มันกินแบตมันก็ต้องสูงมากกว่าเป็นธรรมดานะครับ แต่เอาเป็นว่ามันไม่ได้กินเยอะซะจนแบบวิ่งได้แค่ สิบห้า โล ยี่สิบ โล ไม่ได้หายไปครึ่งๆแบบนั้นนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปเปลี่ยนแบตกันนะครับวันนี้มาดูกล่องตัวนี้กับแบตลิเธียม สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับ เจ็ดสองหนึ่งสามศูนย์ อี แรงพุ่งไม่แพ้กันเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะเหนือกว่าด้วยหรือเปล่านะครับ ตอนนี้คือตีนต้นบิดมันมากครับ อย่างพุ่งเลย โอ้โหขี่มันๆเลย สี่สิบแปด โวลต์ตะกั่ว สามสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ มาดู สี่สิบแปด โวลต์ลิเธียมกัน สามสิบเจ็ด เหรอ ผมว่า สามสิบแปด สามสิบเก้า ครับ อัดเลยครับ ไปแล้ว ไปแล้วครับ สามห้าแล้วมาอย่างไว สามหก สามเจ็ด โอ้โห ขึ้นไว สามแปด ขึ้นไวมากครับ ขึ้นต่อเนื่องเลย กระแสมาเต็ม โอ้โห สามเก้า สุดยอด ฟู้สุดยอด สุดยอด สามเก้า โอ้โห ถ้ายาวๆนี่ไม่แน่มีสี่สิบครับ เซตนี้บอกได้เลย แจ่มมากครับ โคตรมัน แล้วก็ไม่ทำลายมอเตอร์ด้วยนะครับ เราไม่ได้อัดไฟ หกสิบโวลต์ ซึ่งมันเกินสเปคไป สี่สิบแปด นี่แค่นี้ก็ ขี่อย่างมันแล้วครับ ไล่กวดมอไซค์ได้แล้วแค่นี้ คราวนี้จะอัดยาวๆแล้วครับ โอ้ยรอบมาอย่างไว แป๊บเดียว สามห้า เอาค้างยาวๆ สัก สองสาม นาทีเลยนะครับ สามแปด สามเจ็ด สามหก อ้าวทำไมร่วง สามแปด อ๋ออาจจะติดต้นไม้ครับ จี พี เอส สามแปด ไม่ขึ้นแล้วนะครับ สามแปดครั้งยาวๆ แค่นี้ก็หรูแล้วครับ ลิเธียมไม่ค่อยจะไหล เอามีสามเก้าขึ้นมานะครับ ไม่ถึงสี่สิบ ไม่เหมือนตะกั่ว ตะกั่วค่อยๆไหล ลิเธียมถ้าสุดแค่ไหนส่วนใหญ่จะสุดแค่นั้นครับ โอ้ <laughs> กัดกัน เกือบจะชนแล้ว โอ้ยอย่างมันครับ รอบมาไวกว่าแบตตะกั่ว โอ้ยเสียงเฮลิคอปเตอร์ ไหนๆเซตนี้ก็เจ๋งแล้วนะครับ ผมจะลองให้โหดๆเลย เอาแบบใกล้ๆสะพานแบบใกล้สุดๆ อันนี้แบบใกล้แบบมันเริ่มเฉียงขึ้นแล้วนะครับ ขึ้นได้นี่แบบ สุดๆ โอ้ย สบาย โคตรสบาย โอ้ยเซตนี้ ผมว่า work สุดแล้วนะ ตอนแรกผม ถ้าเป็นสำหรับแบตตะกั่วนะครับ ผมให้ กล่องดำ กับแบต สี่สิบแปด โวลต์ แบตตะกั่ว เจ๋งที่สุด แต่ตอนนี้รู้สึกว่ากล่องตัวนี้จะเจ๋งกว่า แล้วก็ถ้าเป็นลิเธียม สี่สิบแปด โวลต์นะครับ จี เจ็ดสองหนึ่งสามศูนย์ อี เจ๋งที่สุด แต่ว่าตอนนี้ กลายเป็นตัวนี้ละ ถ้าเปรียบเทียบความคุ้มค่าต่อราคา ตัวนี้กินขาดทุกตัวครับ เพราะว่าราคา หกร้อยกว่าบาท คุ้ม คุ้มที่สุด เดี๋ยวเราไปลองสะพานสีแดงนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ขึ้นได้แน่นอน แต่ว่าผมจะลองว่าจะดีกว่าตะกั่วแค่ไหน หรือว่าจะพอๆกัน นะครับ เพราะตะกั่วก็ต้องอัดกันสุดๆเหมือนกันนะครับ ค่อยๆไหลไปนะครับ ไปใกล้ๆเราค่อยบิดขึ้นครับ บิดขึ้น เหนือกว่าครับ เหนือกว่าแบตตะกั่วขึ้นแบบชิวๆเลย ก่อนถึงสุดนี่ผมผ่อนคันเร่งได้สบายครับ เจ๋งครับเซตนี้กล่อง 800 วัตต์กับแบตลิเธียม สี่สิบแปด โวลต์ สุดๆ สุดแล้วผมว่าสุดแล้วตอนนี้ นะครับ เพราะว่า เท่าที่เห็นในตลาดนะครับ ก็มีกล่องที่ผม ได้ทดลองก็ มีกล่องตัวเนี้ยเจ๋งสุดแล้ว แม้แต่กล่อง หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ แต่ว่ากล่อง หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์มันจะถูกกว่า ดูเหมือนใหญ่กว่า ราคา สี่ร้อย กว่าบาท ก็สู้เซตนี้ไม่ได้ครับ เซตนี้แจ่มสุด เกือบลืมแล้วครับ เดี๋ยวผมจะวัดกระแสให้ดูนะครับว่ากล่องกับแบตตัวนี้กินกระแสสูงสุดเท่าไหร่นะครับ ตรงคล้องด้านนี้ครับ ถ้าคล้องผิดด้านมันก็จะ ไม่ตรงนะครับ คลิปก่อนๆผมก็เคยคล้องผิดด้านครับ กระแสมันก็เลยไม่ค่อยจะตรงกับความเป็นจริงนะครับ ตอนแรกผมก็งง เอ๊ะ ทำไมมันเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง นะครับ ไปลองกันครับ ผมบอกว่าเซตนี้แรงเกินแม่บ้านจะใช้งานแล้วครับ แม่บ้านก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับ สามร้อยห้าสิบวัตต์ก็พอแล้วครับ อืม มาดูกระแสกันครับ ยี่สิบสามแอมป์นะครับ
กลับมาถึงบ้านปุ๊บผมก็ลองจับกล่องดูนะครับ ก็ค่อนข้างร้อนนะครับ ร้อนพอสมควรเลย และก็ร้อนที่สุดในบรรดาทุกๆกล่องที่เคยทดสอบมานะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นข้อเสียข้อหนึ่งของกล่องตัวนี้นะครับ แต่ก็เป็นเรื่องปกติครับ เพราะว่าอัตราเร่งดี ก็อาจจะจ่ายกระแสมากก็เลยทำให้เกิดความร้อนสูงหน่อยนะครับ ถ้าเป็นไปได้ไว้ด้านนอกนี่จะยิ่งดีมากๆเลยนะครับตอนนี้ก็เพิ่มแบตเตอรี่เข้าไปอีกหนึ่งลูกแล้วนะครับ ก็จะเป็น หกสิบ โวลต์ครับ ก็ใช้แบตทั้งหมด ห้า ลูกนะครับ ซึ่งแบตเตอรี่ก็คุณภาพใกล้เคียงกันหมดนะครับ วิ่งมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ อันนี้เป็นไฟที่ขณะชาร์จเต็มนะครับ จะชาร์จได้ หกสิบห้าจุดหก โวลต์ครับ
ไปแล้วนะครับ บิดสุดแล้วครับ รอบมาไวครับ พุ่งเลย สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า ไหลขึ้นเรื่อยๆครับ สี่สิบห้า นะครับ สี่สิบห้า สี่สิบห้า นิ่งแล้วครับ สี่สิบห้า สี่สิบหกแล้วครับ โอเคครับ ได้สี่สิบหกนะครับ รถข้างหน้าเบรกแล้ว ตอนนี้ตีนต้นดีขึ้นพอสมควรเลยครับ เดี๋ยวเราไปลองข้างหน้าอีกทีนึงครับ แบตหกสิบโวลต์ถือว่าใช้ได้นะครับ อัตราเร่งตอนกลางและตอนปลายก็กระชากดีครับ สี่สิบสอง สี่สิบสอง สี่สิบสาม ไล่กวดมอเตอร์ไซค์แล้วนะครับ สี่สิบสี่ สี่สิบห้าครับ น่าจะสูงสุดอยู่ราวๆสี่สิบหกแล้วนะครับ เหลือๆเลยครับ เพียงพอต่อการใช้งาน เดี๋ยวค่อยจับมอเตอร์ดูนะครับว่าร้อนหรือเปล่า ไม่ร้อนเลยครับ มอเตอร์ตัวนี้สุดยอด ไม่ร้อนเลยนะครับ เหมือนที่เคยทดลองมา ถ้าเป็นมอเตอร์ตัวอื่น รายอื่นอาจจะร้อนครับ ตัวนี้ ไม่มีแม้แต่อุ่นนะครับ เย็นเจี๊ยบ ปกติเลย ส่วนจะใช้ได้ ทนไม่ทน อันนี้ไม่รู้นะครับ เพราะว่าเราใช้งานเกินสเปค สเปคมัน สี่สิบแปด โวลต์ เราอัดไป หกสิบ โวลต์ มันก็ใช้งานได้ คือใช้ได้ครับ แต่ใช้ได้ นานแค่ไหนอันนี้ไม่มีใครตอบได้นะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปก็จะไปลองกับแบตลิเธียม สิบ โวลต์นะครับ ลองให้ครบไปเลยนะครับ ให้รู้ไปเลยว่ากล่องตัวนี้ใช้กับแบตแต่ละตัวเป็นยังไงบ้างนะครับ
ลิเธียม หกสิบ โวลต์เข้าไปแทนครับ อันนี้ก็เป็นแบตที่แพ็คขึ้นมาเองนะครับ
สามสอง สามสี่ สามห้า สามหก แปดแล้วนะครับ สี่สิบ ปิดสุดเลยครับ สอง สาม จะแรงกว่าตะกั่วไหม สี่สี่นะครับ สี่สิบหกนะครับ สี่สิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง กับแบตลิเธียม หกสิบ โวลต์นะครับ กล่อง แปดร้อย วัตต์ อัดทางลาดยางดูอีกรอบนึงนะครับ เกิดจะดีกว่าถนนคอนกรีตครับ สี่สิบสี่ สี่สิบหก ผมกำลังจะไหลเลยครับ คันหน้าชะลอ สี่สิบเจ็ด ดีขึ้นครับ สี่สิบเจ็ด เลยครับ โอ้โห สี่สิบแปด ด้วย น่าจะ สี่สิบแปด ครับ สูงสุดแล้วครับ
สรุปนะครับ กล่อง แปดร้อย วัตต์ เมื่อใช้กับแบตตะกั่ว สี่สิบแปด โวลต์ที่ติดมากับรถนะครับ แรงต้นดีขึ้นประมาณ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ได้เลยครับ ทำให้ขี่สนุกขึ้นนะครับ แล้วก็แรงปลายจากประมาณ สามสิบ ต้นๆนะครับ กลายเป็น สามสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับ ถือว่าความเร็วปลายเพิ่มขึ้นเยอะพอสมควรเลยครับ อันนี้แค่เปลี่ยนกล่องอย่างเดียวนะครับ และพอเปลี่ยนแบตเตอรี่เป็นแบตลิเธียม สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ทำให้แรงบิดในรอบต้นนะครับ ดีขึ้นประมาณ ผมว่าประมาณเกือบๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับ และความเร็วปลายก็ขึ้นไปถึง สามสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เกือบๆ สี่สิบ เลยครับ ซึ่งผมแนะนำเลยนะครับ เซตนี้นะครับ กล่อง แปดร้อย วัตต์ กับแบตลิเธียม สี่สิบแปด โวลต์ เซตนี้น่าใช้มากๆนะครับ เพราะว่า เพิ่มเงินไม่มาก แล้วก็ทำให้รถประสิทธิภาพดีขึ้นทั้งต้นและปลาย แล้วก็ยังไม่ทำให้มอเตอร์เสื่อมไวด้วยนะครับ เพราะว่าเราใช้ สี่สิบแปด โวลต์ตรงกับสเปคของมอเตอร์เลยนะครับ ซึ่งความเร็วปลายสูงสุด สามสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้เท่ากับกล่องดำเลยนะครับและพอเราเพิ่มเป็นแบตตะกั่ว หกสิบ โวลต์นะครับ คราวนี้จะเริ่มขี่สนุกมากขึ้นเลยนะครับ ความเร็วต้นมีอาการพุ่งดีกว่าเดิมพอสมควรเลยครับ แรงบิดน่าจะเพิ่มขึ้นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยครับ ส่วนความเร็วปลายนะครับ สี่สิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถือว่าสูงแล้วนะครับสำหรับจักรยานไฟฟ้า แต่ถ้าเทียบกับกล่องดำนะครับ กล่องดำจะทำได้ สี่สิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง กล่องดำจะยังเหนือกว่าเล็กน้อยนะครับ และพอเปลี่ยนเป็นแบตลิเธียม หกสิบ โวลต์ คราวนี้ยิ่งขี่สนุกขึ้นไปอีกนะครับแรงบิดดีขึ้นประมาณ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ได้เลยครับ ความเร็วปลายเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่การใช้แบตเตอรี่เกินขนาดของมอเตอร์นะครับ ก็อาจจะทำให้มอเตอร์ไม่ทนทาน เท่ากับการที่เราใช้โวลต์ให้ตรงกับมอเตอร์นะครับ เพราะว่ามอเตอร์ตัวนี้เป็น สี่สิบแปด โวลต์นะครับ เราไปใช้ หกสิบ โวลต์ ก็อาจจะทำให้อายุการใช้งานสั้นลงนะครับ แต่เท่าที่ลองกับ วี สาม ตัวนี้ มอเตอร์ไม่มีอาการร้อนแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าถ้านำไปใช้กับมอเตอร์บางรุ่น แบต หกสิบ โวลต์ ก็จะทำให้มอเตอร์ร้อนพอสมควรได้เลยนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่การเลือกใช้งานเลยนะครับ ถ้าใครไม่กลัวมอเตอร์จะพังไว แบต หกสิบ โวลต์ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ซึ่ง หกสิบ โวลต์ ก็เป็นสเปคสูงสุดของกล่องนี้แล้วนะครับ สรุปกล่องนี้เป็นกล่องที่คุ้มค่ากับการใช้งานมากๆเลยนะครับ ในราคา หกร้อย กว่าบาท ถือว่าเป็นกล่องที่คุ้มค่ามากที่สุดเลยนะครับ เท่าที่ผมได้ทดลองมานะครับ แต่ก็อาจจะมีข้อเสียในเรื่องของความร้อนของกล่องนะครับ ซึ่งโดยเฉพาะตอนที่เราใช้กับแบตตะกั่วหรือแบตลิเธียม สี่สิบแปด โวลต์ นะครับ ค่อนข้างจะร้อนพอสมควร ถ้าเป็นไปได้นะครับ ถ้าใช้งานหนักๆก็ควรจะไว้นอกตัวรถดีที่สุดนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ